สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก่อนที่จะไปดูน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับ การเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนแบบเปิดท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยครับพบกับเพชรบัญชาปอมงคลอินในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็นเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยครับหรือว่าเจ้าเพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็กสี่พลังครับนักชกวัยสิบห้าปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพชรเดชฤทธิ์ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะเป็นมวยซ้ายครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเชิงไม่สนนะนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงกาแลกกาบวกเข่าในปั๊มรัดมัดตีเหนียวนะเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีเลยนะครับสำหรับทางของเจ้าเพชรเดชฤทธิ์นะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่นพเดชมวยไทยนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสองปอนด์ตามพิกัดครับน้ำหนักปล่อยๆก็สี่สิบแปดกิโลกรัมนะครับสำหรับทางของเพชรเดชฤทธิ์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรบัญชาปอมงคลอินครับนักชกวัยสิบห้าปีจากจังหวัดบุรีรัมย์เช่นกัน นะครับเจ้าเพชรบัญชาตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับประเภทเปิดเกมเชิงไม่สนเช่นกันนะเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับหมัดหนักศอกแรงครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมนะสำหรับเจ้าเพชรบัญชานะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปอมงคลอินนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสองปอนด์ตามพิกัดเช่นกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ สี่สิบเก้า ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าสองกิโลนะครับสำหรับทางของเพชรบัญชานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะครับเพชรเด็ดดิดนี่ก็ประเภทมวยเข่าครบเครื่องนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยปั๊มรัดมัดตีนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับในขณะที่เพชรบัญชานี่ก็เป็นมวยเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าบวก อาวุธหนักแรงครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับก็ถือว่าคู่คี่สูสีมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบมุมเงินครับชอบเพชรบัญชาปอมงคลอินครับดูว่าอาวุธวงนอกดูหลากหลายกว่านะเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับต้นๆนี้มีลุ้นนับน็อกได้ก่อนนะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมายืดเยื้อกันไปเกมยาวๆเนี่ยดูว่า ท้ายๆนะครับหัวจิตหัวใจของเจ้าเพชรบัญชาเนี่ยท้ายๆเขาจะมั่นคงกว่านะครับช่วงหลังนี่ถือว่าผ่านแต่เบอร์ดีๆนะถึงแม้ว่าช่วงหลังนะครับจะแพ้มาสองไฟติดนะแต่ว่าแพ้แต่เบอร์ดีๆนะครับแพ้เจ้าเด่นสยามแพ้ทางด้านของอีคิวสั่งนะครับเรียกได้ว่าการผ่านมวยในช่วงหลังนี่ดูดีกว่านะครับส่วนตัวนี่ออกชอบเพชรบัญชาปอมงคลอินครับดูหนักแรงกว่านะครับแต่ท้ายการระยะมั่นคงกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยไปได้นะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับออกชอบไปที่เพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับ คู่ที่สองของรายการครับเป็นมนพระรามสิทธิ์เพชรลูกันครับพบกับจิรวัตรสราชภูมิครับในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมุมแดงครับมนพระรามสิทธิ์เพชรลูกันครับนักชกวัยสิบห้าปีจากจังหวัดราชบุรีนะครับมนพระรามตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะขานะหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับประเภทฝีมือได้เปิดเกมได้นะครับช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่เดชดัตนะครับภายใต้การดูแลของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ ครับทำการลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดสี่ นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับสำหรับธนาของมนพระรามนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นจิรวัตรสราชภูมิครับนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับจิรวัตรตัวนี้ก็ประเภทมวยขวาเป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยตัวเล็กนะประเภทตั้งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวานะครับสายหน้าเตะแม่นเตะแรงครับวงในล็อกลัดมัดตีสู้นะจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยตัวนี้นะครับฟอร์มหลังเนี่ยถือว่าสดขึ้นมาเช่นกันนะครับสำหรับทางของเจ้าจิรวัตรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสราชภูมินะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสองปอนด์ตามพิกัดครับน้ำหนักปล่อยๆก็สี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าสองกิโลครับสำหรับทางของจิรวัตรนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดเจอสดอีกคู่หนึ่งเลยนะครับซ้ายกับขวามนพระรามนี่ประเภทซ้ายนะครับครบเครื่องนะเตะซ้ายต่อยซ้ายกล้าแลกกล้าบวกอาวุธหนักแรงนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับในขณะที่จิรวัตรนี่ประเภทจังหวะฝีมือมวยขวานะครับตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาสายหน้าเตะถีบสกัดครับประเภทจังหวะฝีมือจัดนะครับเก๋าเกมเลยนะสำหรับทางของเจ้าจิรวัตรนะครับ ก็สดเจอสดเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีมากนะครับสำหรับมวยคู่นี้นี่เบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เจ้าจิรวัตรครับดูว่าจังหวะฝีมือนะครับทรงมวยสมองมวยนี่จะดูดีกว่านะครับต้นๆที่น่าจะไปก่อนนะครับลูกหนักลูกแข็งแรงลูกใหญ่นี่อยู่ที่ทางด้านของเจ้ามนพระรามครับแต่ว่าลูกฝีมือนะครับลูกล่อลูกชนลูกเก่าดูว่าทางด้านของเจ้าจิรวัตรเนี่ยเขาจะทำได้ดีกว่านะครับตั้งรับจับทางนะประเภทเปิดเกมได้ฝีมือได้นะครับช่วงหลังนี้อยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังมั่นใจเลยนะครับชอบไปที่จิรวัตรโสราชภูมินะครับวันนี้จะเอาชนะแต่ละของมนพระรามสิทธิ์เพชรดูการไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ขี้สูสีมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับเลทเปิดใครต่อรองครับออกชอบไปที่จิรวัตรโสราชภูมินะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับมังกรบูมเด็กเซียนครับพบกับเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมังกรบูมเด็กเซียนครับหรือว่าเจ้านินมังกรอสบายแท้ครับนักชกวัยยี่สิบสองปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมังกรตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับประเภทเปิดเกมนะเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะมีลุ้นนับน็อกเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้มาเข้าเวรแทนทางด้านของวันชัยน้อยที่ได้แจ้งถอนออกไป นะครับเมื่อเช้าก็ขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ตามพิกัดเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดครับหรือว่าเจ้าคูโบต้าลูกมะขามหวานครับ นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพชรน้องเนยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับประเภทอาวุธหนักแรงเช่นกันนะครับเตะขวาต่อยขวานะศอกสับศอกสวนแรงนะครับอาวุธหนักอาวุธคมเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ลูกมะขามหวานนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ตามพิกัดเช่นกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่าหนึ่งกิโลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็อาวุธหนักแรงทั้งคู่เลยนะมังกรนี่มาเข้าเวรแทนนะครับวันนี้ก็ชกกันน้ำหนักปล่อยๆเลยนะครับประเภทเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกอาวุธหนักแรงนะครับช่วงหลังนี้ก็จะไปชกในรายการวันนะสำหรับทางด้านของเจ้ามังกรนะครับ ในขณะที่เพชรน้องเนยนี่ก็เป็นมวยในรายการนะครับเดิมทีนี่ก็จะชกกับวันชัยน้อยนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือมวยขวานะครับตั้งรับจับทางนะครับอาวุธหนักอาวุธคมนะครับวันนี้น้ำหนักปล่อยๆเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบมังกรบูมเด็กเซียนครับดูว่าต้นๆนี่คือได้ลุ้นก่อนนะทีต่อทีเบียดไปเบียดมานี่ดูว่าอาวุธของทางด้านเจ้ามังกรเนี่ยเขาจะหนักแรงกว่านะครับทีต่อทีนะดูว่าธาตุมวยท้ายๆนี่จะดูดีกว่านะครับแล้วก็อยู่ในทีมงานของบูมเด็กเซียนนะครับดูว่าหน้าเสือบรรยากาศในเวทีนี่จะดูดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบมังกรนะครับดูหนักแรงกว่านะครับมีลุ้นนับน็อกได้ก่อนนะครับทีต่อทีครับวันนี้จะเบียดเอาชนะทางด้านของเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดไปได้นะครับคู่นี้หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะใครโดนใครก่อนก็มีสิทธิ์ร่วงได้ก่อนนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่มังกรนะครับทีต่อทีดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดไปได้นะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับออกชอบไปที่มังกรบูมเด็กเซียนนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับรุ่งแสงตะวันสอพาราครับพบกับไมเคิลซาวาตบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับรุ่งแสงตะวันสอพาราครับนักชกวัยยี่สิบเก้าปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรุ่งแสงตะวันตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายในมีขวางหน้าดันแทงครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับประเภทเก๋าเกมเลยครับสำหรับทางของรุ่งแสงตะวันนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่สอพาราชนะครับ เมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกครับ ทำการลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดหก นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ หกสิบหกจุดห้า กิโลกรัมนะครับสำหรับตาของลูกแสงตะวันนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นไมเคิลซาวาตบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากประเทศไซปรัสนะครับไมเคิลตัวนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์นะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะเตะขวาต่อยขวาต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกครับอาวุธหนักแรงเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะสำหรับตาของเจ้าไมเคิลนะครับเมื่อเช้าครับเพิ่งเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ตามพิกัดครับ น้ำหนักปล่อยๆก็ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าครึ่งกิโลนะครับสำหรับทางของไมเคิลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวาเลยนะครับเก๋าเจอเก๋าเลยนะครับรุ่งแสงตะวันนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะเพราะว่าชกที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องครับฝีมือได้เปิดเกมได้นะครับในขณะที่ไมเคิลนี่วันนี้น่าจะเป็นการมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกนะครับประเภทมวยขวาอาวุธหนักแรงครับเป็นมวยไฟเตอร์นะเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะครับเมื่อก่อนก็ชกอยู่ในศึกสายของเพชรยินดีนะครับหลังๆนี่ก็ ย้ายศึกนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อใหม่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี้ไม่ได้เป็นรองเลยนะสำหรับทางของเจ้าไมเคิลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเก๋าเจอเก๋าเลยนะครับเป็นมวยเวทใหญ่นะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่รุ่งแสงตะวันสอภาราชครับ ดูว่าชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนี้อยู่เป็นประจำนะดูว่าความคุ้นชินในเวทีในบรรยากาศนะครับดูว่าทางด้านของรุ่งแสงตะวันเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับมีลูกตื้อมีลูกขยันนะนะครับเปิดเกมได้ฝีมือได้นะครับดูว่าเบียดไปเบียดมาในท้ายนี่ดูว่าการในระยะนะของด้านหน้ารุ่งแสงตะวันเนี่ยเขาจะดูดีกว่านะครับส่วนตัวในชอบไปที่รุ่งแสงตะวันสอภาราชนะครับชกในบ้านในถิ่นนะครับความคุ้นชินในเวทีดูดีกว่านะครับวันนี้จะเบียดเฉือนครับเอาชนะไมเคิลสาวัตไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเลดเปิดเสมอรุ่งแสงตะวันนะครับส่วนตัวออกชอบรุ่งแสงตะวันสอภาราชนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับสำหรับที่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ